โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ในชเอ้ยวันนี้ผมเอารังผึ้งนะครับ ไม่รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่เป็นรัง ผึ้งมิ้มนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นเปล่าดำๆอ่ะ มันย้อนแสงนะครับ มันมืดมากเลยครับ มันย้อนแสงอยู่ตรงนี้ครับ ครับ ไม่ใช่รัง ผึ้ง หลวงครับผึ้งมิ้มนะครับ โอ้ยมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวผมลองหามุมถ่ายเดียวนะครับ มันเป็นลุมตอดเขาแล้วครับ <laughs> ลงมาก่อนลงมาก่อน เสร็จแล้วครับ
แสบจนเลียมีดแล้ว
โอ้ห้างมีเห็ดคือผึ้งหลวงเนี่ยเห็ด
หน่อยเหี้ย
เห็ดห้างคือผึ้งหลวงเลย
เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่
นั่นผึ้งหลวง ปุนกำลังปืนลงมา
อย่าพูดบอกเลยขาสั่นมาแขนมือยังสั่นเลย
ขาเหลื่อมสั้นละขาเหลื่อมสั้นขาเหลื่อมสั้นขาเหลื่อมสั้น
แสบเป็นเยี่ยม